วันนี้เราพบกันในเรื่องของคำที่ใช้ฤ รือ ฤจะมีใช้อยู่ไม่มากนัก การอ่านคำออกเสียงที่มีฤประสมอยู่อาจแตกต่างกันไป ข้อสังเกต การใช้และการออกเสียง หนึ่ง ใช้โดดๆ มีความหมายว่า หรือ ไม่ มักใช้ในคำประพันธ์ต่างๆ เช่น ฤจะใช่ หมายความว่า หรือจะใช่ ฤบังควร หมายความว่า ไม่บังควร ใช้เป็นคำหนึ่งพยางค์ หรือเป็นพยางค์หน้าหรือหลังของคำ โดยออกเสียง ริ ฤ รือ นั่นหมายความว่า สระฤเราออกเสียงได้สามแบบนะคะ อ่า นักเรียนลองออกพร้อมกันนะคะ ริ ฤ เรอ เก่งมากค่ะ ฤอ่านออกเสียงริ ตัวอย่างนะคะ ฤทธิ์อ่านว่า ริด สำริด อ่านว่า สำริด อ่านออกเสียงริ เช่น ฤทัย อ่านว่า ฤทัย นฤนาฏ อ่านว่า นฤนาฏ สาม ใช้ประสมกับพยัญชนะ ซึ่งจะแทนทั้งสระและรอเรือควบสระฤ ที่ใช้ประสมกับพยัญชนะดังกล่าว จะไม่มีหลักในการอ่านที่แน่นอน แต่มีข้อสังเกตดังนี้ ประสมกับ กอไก่ ทอทหาร ปอปลา ตอเต่า มักจะอ่านออกเสียงริค่ะ เรามาดูตัวอย่างกันเลยนะคะ เช่น อังกฤษ อ่านว่า อังกฤษ ทฤษฎี อ่านว่า ทฤษฎี หมายถึงแบบนะคะ ปฤษฎางค์ อ่านว่า ปฤษฎางค์ คำเป็นคำราชาศัพท์นะคะ หมายถึง หลัง ตรินไมย อ่านว่า ตรินไมย หมายถึงสนามหญ้านั่นเองค่ะ สมกับ พอพาน มอม้า มักจะออกเสียง ฤ เช่น พฤศจิกายน อ่านว่า พฤศจิกายน พฤกษา อ่านว่า พฤกษา มฤคทายวัน อ่านว่า มฤคทายวัน มฤคทายวันนะคะ หมายถึง ชื่อป่าที่พระพุทธเจ้าแสดงปฐมเทศนาค่ะ ฤ ในปัจจุบันไม่นิยมใช้ จะใช้เฉพาะในคำประพันธ์เท่านั้น ฤ มีวิธีใช้สองวิธีนะคะ คือ หนึ่ง ใช้โดดๆ ไม่ประสมพยัญชนะ แปลว่าหรือ อะไร ไม่ ไม่ใช่ เช่น ฤๅเบา หมายถึง ไม่เบา หรือไม่ใช่น้อย ทำฤๅ หมายถึง ทำอะไร สอง ใช้เป็นพยางค์หน้าคำ เช่น ฤๅดี หมายถึง ยินดี ฤๅสาย หมายถึง คำเรียกผู้เป็นใหญ่ เช่น กษัตริย์ สำหรับวันนี้คุณครูขอจบในเรื่องของการใช้คำฤฤๅเพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในเรื่องต่อไปค่ะ